ผมทำ จุดนี้ครับ ให้มา พับแล้วมาบรรจบต่อกันพอดีนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยพอดี ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ ยังไม่มาบรรจบกันพอดี แต่ว่าการไม่มาบรรจบ การพอดีแบบนี้เนี่ย พบว่า มีการดีดตัว ของฝั่ง ด้านนี้นะครับ มีพื้นที่ให้ดีดตัวออกมา มีประโยชน์อย่างไร เมื่อมีพื้นที่ให้ดีดตัวออกมา ผมกด เขี้ยวเข้าไป เมื่อดีดตัวออกมาจึงมาทับล็อกส่วนเขี้ยวนี้พอดี มาดู งานที่ ทำพอดีนะครับ ไม่มีการดีดตัวเลย ผมกดเขี้ยวเข้าไป ไม่มีการดีดตัว พื้นที่ที่ปิดล็อกเขี้ยว ก็น้อยลงนะครับ การดีดตัวออกมานี้ น่าจะประมาณไม่ถึง1มิลนะครับ แล้วแต่ เราดูความเหมาะสมแล้วกันนะครับ